แฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งที่ 6 คนรวยชื่นชมผู้ร่ำรวยและประสบความสำเร็จคนอื่นๆ คนจนชิงชังผู้ร่ำรวยและประสบความสำเร็จ คนจนมักมองความสำเร็จของผู้อื่นด้วยสายตาขุ่นเคือง อิจฉา และริษยา หรือไม่ก็บอกว่าพวกเขาโชคดีซะจริง หรือแอบกระซิบเบาๆว่า ไอ้คนรวยหน้าโง่เอ้ย คุณต้องตระหนักไว้ว่า ถ้าคุณเห็นคนรวยเป็นคนเลว ไม่ว่าจะในเรื่องใด ด้านใด หรือรูปแบบใดก็ตาม และคุณอยากจะเป็นคนดี คุณก็ไม่มีทางร่ำรวยได้หรอก มันเป็นไปไม่ได้ที่คุณจะเป็นในสิ่งที่คุณจงเกลียดจงชังได้อย่างไร ความขุ่นเคืองและความโกรธแค้นที่คนจนหลายคนมีต่อคนรวย ช่างรุนแรงจนน่าแปลกใจ ดูราวกับพวกเขาเชื่อว่าคนรวยเป็นตัวการที่ทำให้พวกเขายากจน ใช่เลยถูกต้องที่สุด คนรวยกอบโกยเงินไปหมด มันก็เลยไม่เหลือตกมาถึงฉัน แน่ละ นี่มันบทพูดของพวกสวมบทผู้ถูกกระทำชัดๆ ผมอยากเล่าเรื่องหนึ่งให้คุณฟัง นี่ไม่ได้จะบ่นนะครับ แค่อยากเล่าประสบการณ์ในชีวิตจริงที่ตรงกับแนวคิดนี้เท่านั้น เมื่อก่อนนี้ตอนที่ผมยังมีปัญหาด้านการเงินอยู่ ผมเคยขับรถกระป๋องบูโรทั่ง ตอนนั้นผมไม่เคยมีปัญหาเวลาขับรถเปลี่ยนเลนเลย คนส่วนใหญ่ยอมให้ผมขับแทรกได้ แต่พอผมรวยขึ้นมาและซื้อรถจากัวสีดำใหม่เอี่ยม ผมอดไม่ได้ที่จะสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลง จู่ๆผมก็ถูกสังคมรังเกียจและถูกชูนิ้วกลางใส่ วันดีคืนดียังถูกขว้างปาข้าวของใส่ด้วยซ้ำ เพียงเพราะเหตุผลประการเดียวคือผมขับรถจากัว วันหนึ่งผมขับรถผ่านย่านคนจนในซานดิเอโก เพื่อนำไก่งวงไปบริจาคให้มูลนิธิการกุศล เนื่องในช่วงเทศกาลคริสต์มาส ผมเปิดประทุนรถและสังเกตเห็นผู้ชายเนื้อตัวสกปรก4คน นั่งอยู่ท้ายรถปิกอัพที่จอดอยู่ข้างหลังผม แล้วทันใดนั้นพวกเขาก็เริ่มเล่นเกมบาสเกตบอลกับรถผม โดยพยายามชูตกระป๋องเบียร์ให้เข้ามาในรถเปิดประทุนของผม หลังจากทำรถผมบุ๋มไป5รอย และมีรอยถลอกลึกอีกหลายจุด พวกเขาก็ขับรถผ่านไปพลางตะโกนด่าว่าไอ้คนรวยหน้าโง่เอ้ย แน่นอน ผมนึกว่ามันเป็นเพียงแค่คราวซวยเท่านั้น แต่หลังจากนั้น2สัปดาห์ ผมจอดรถทิ้งไว้ในย่านคนจนอีกแห่งหนึ่ง พอเดินกลับมาภายในเวลาไม่ถึง10นาที รถผมก็ถูกขูดเป็นรอยทั้งแถบ เมื่อผมแวะเวียนไปในละแวกนั้นในครั้งต่อมา ผมจึงเช่ารถ Ford Escort และน่าประหลาดใจเหลือเกินที่ผมไม่เจอดีอีกเลย ผมไม่ได้บอกว่าย่านคนจนมีแต่คนเลวนะครับ แต่จากประสบการณ์ของผมดูเหมือนจะมีหลายคนเหลือเกินที่เกลียดขี้หน้าคนรวย ใครจะรู้บางทีมันอาจเป็นปัญหาโลกแตกเหมือนเรื่องไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันก็ได้ มันเป็นเพียงเพราะพวกเขาถังแตก พวกเขาจึงเกลียดคนรวย หรือเป็นเพราะพวกเขาเกลียดคนรวย พวกเขาก็เลยถังแตก เท่าที่ผมรู้ใครจะไปสนกัน ถึงยังไงบทสรุปสุดท้ายก็คือพวกเขาก็ยังยากจนอยู่ดี การไม่เกลียดคนรวยอาจเป็นเรื่องที่พูดได้ง่าย แต่มันก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์ของคุณด้วย การหลงเข้าไปติดกับดักแห่งอารมณ์ สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน แม้กระทั่งตัวผมเอง ไม่นานมานี้ 1 ชั่วโมงก่อนขึ้นเวทีสัมมนา ผมนั่งกินอาหารเย็นในห้องพักของโรงแรม แล้วผมก็เปิดทีวีเพื่อจะดูผลการแข่งขันกีฬา และบังเอิญเปิดไปเจอรายการทอล์กโชว์โอปราห์กำลังออกอากาศอยู่ ถึงผมจะไม่ได้ติดรายการทีวีงอมแงม แต่ผมก็ชอบโอปราห์ ผู้หญิงคนนี้มีอิทธิพลในด้านบวกต่อผู้คนมากมาย มากเกินกว่าที่ใครในโลกนี้จะทำได้ และผมว่าเธอสมควรจะได้รับเงินทุกเพนนีที่เธอหามาได้ หรือมากกว่านั้นด้วยซ้ำ ขณะนั้นเธอกำลังสัมภาษณ์นักแสดงสาวฮัลลี่เบอร์รี่ พวกเธอกำลังคุยกันเรื่องค่าตอบแทนที่ฮัลลี่เพิ่งได้รับจากการแสดงภาพยนตร์เรื่องล่าสุด ซึ่งเป็นค่าตัวนักแสดงหญิงที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์ 20 ล้านดอลลาร์ แล้วฮัลลี่ก็บอกว่าเธอไม่แคร์เรื่องเงิน เธอพยายามต่อสู้ให้ได้ค่าจ้างเป็นจำนวนเงินมหาศาลเช่นนี้ ก็เพื่อเบิกทางให้ผู้หญิงคนอื่นๆได้ทำตาม ผมได้ยินเสียงตัวเองกระแนะกระแหนว่า อ๋อเหรอ นึกว่าผมและทุกคนที่ดูรายการนี้โง่นักหรือยังไง คุณน่าจะเจียดเงินก้อนโตที่ได้ไปให้เงินเดือนประชาสัมพันธ์ของคุณบ้างนะ เพราะนั่นเป็นสุนทรพจน์ที่ยอดที่สุดที่ผมเคยได้ยินมาเลยล่ะ ผมรับรู้ถึงอารมณ์ในด้านลบๆที่ค่อยๆก่อตัวขึ้นภายในใจของผม และในเวลาเพียงแวบเดียว ผมก็ไหวตัวทันก่อนที่พลังงานด้านลบจะเข้าครอบงำ พอพอ ขอบคุณมากที่แสดงความเห็น ผมตะโกนบอกตัวเองเสียงดัง เพื่อกลบเสียงแห่งความอิจฉาริษยานั้น ผมไม่อยากจะเชื่อ ทั้งที่ผมเป็นนายสมองเงินล้านตัวจริงเสียงจริง แต่ผมกลับกำลังเคืองยายฮัลลี่เบอร์รี่ที่หาเงินได้ก้อนโตกว่าผมมาก ผมรีบเปลี่ยนความคิดแล้วตะโกนออกไปสุดเสียง เยี่ยมไปเลยน้องสาว สุดยอดเลยว่ะ คุณคิดค่าตัวถูกไปนะเนี่ย อย่างคุณเนี่ยน่าจะได้สัก30 ดอลลาร์ ยอดไปเลย ฝีมืออย่างคุณก็สมควรได้รับแล้วล่ะ แล้วผมก็รู้สึกดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย ไม่ว่าอะไรจะเป็นเหตุผลที่แท้จริง ที่เธออยากได้เงินจำนวนนั้น ปัญหาไม่ได้อยู่ที่เธอ แต่อยู่ที่ผมต่างหาก อย่าลืมว่าความคิดเห็นของผมไม่ได้ส่งผลอะไรต่อความสุขหรือความร่ำรวยของฮัลลี่เบอร์รี่เลย แต่มันส่งผลอย่างยิ่งต่อความสุขและความร่ำรวยของผมเอง อีกเรื่องที่ควรจำไว้ก็คือ ความคิดและความเห็นไม่มีดีหรือเลว ไม่มีถูกหรือผิดหรอก มันผุดขึ้นมาในหัวของคุณ แต่มันสามารถส่งเสริมหรือบั่นทอนพลังที่จะนำคุณไปสู่ความสุขและความสำเร็จได้ วินาทีที่ผมสัมผัสไปถึงพลังในด้านลบที่โลดแล่นไปทั่วร่าง ออดรักษาการของผมก็เริ่มทำงาน และเนื่องจากผมได้ฝึกฝนตนเองมาแล้ว ผมจึงจัดการปรับความคิดด้านลบให้เป็นกลางได้อย่างทันท่วงที คุณรวยได้โดยไม่ต้องเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ เพียงแต่คุณต้องรู้เท่าทันเมื่อความคิดของคุณเริ่มไม่เสริมพลังให้กับตัวเองหรือคนอื่น แล้วรีบปรับความคิดให้เป็นในแง่บวกมากขึ้น ยิ่งคุณอ่านหนังสือเล่มนี้มากเท่าไหร่ กระบวนการปรับความคิดของคุณก็จะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและง่ายดายมากขึ้นเท่านั้น ในหนังสืออันยอดเยี่ยมเรื่อง The One Minute Millionaire ของเพื่อนผม มาร์ค วิตเตอร์ ฮันเซน และโรเบิร์ต อัลเลน ได้หยิบยกเรื่องราวของ รัสเซล เอช คอนเวลล์ จากหนังสือคมความคิดของเขาที่ชื่อ A Crest of Diamonds ซึ่งเขียนขึ้นมากว่า100 ปีแล้ว อ่านผิดพลาดขออภัยไว้ด้วยนะคะ ผมขอยืนยันว่าคุณควรสร้างความร่ำรวยและมันเป็นหน้าที่ของคุณที่ต้องสร้างความร่ำรวยให้ได้ พวกเคร่งศาสนาหลายต่อหลายคนเฝ้าถามผมว่า นักสอนศาสนาอย่างคุณใช้เวลาตระเวนขึ้นลงไปทั่วประเทศ เพื่อแนะนำให้คนหนุ่มสาวร่ำรวยและหาเงินอย่างนั้นหรอกหรอ ใช่แล้วผมทำอย่างนั้นจริงๆ พวกเขากล่าวว่ามันน่าศรัทธาตรงไหนกัน ทำไมคุณไม่เทศนาคำสอนของพระผู้เป็นเจ้า แทนที่จะสอนเรื่องการหาเงิน เพราะการหาเงินด้วยวิธีสุจริตก็คือการเทศนาคำสอนของพระผู้เป็นเจ้า นั่นแหละคือเหตุผลที่คนร่ำรวยอาจเป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์สุจริตที่สุดที่คุณพบเจอในสังคมก็ได้ ชายหนุ่มบางคนทักท้วงว่า ผมได้ยินมาตลอดชีวิตว่าถ้าใครมีเงิน เขาผู้นั้นย่อมเป็นคนไม่ซื่อสัตย์ ไร้เกียรติ โหดร้าย และน่าชัง สหายที่รัก นั่นแหละคือเหตุผลที่ทำให้คุณไม่รวยสักที เพราะพวกคุณมีความคิดเช่นเดียวกับคนทั่วไป คุณมีรากฐานของความเชื่อที่ผิด ผมขออธิบายให้คุณเข้าใจอย่างชัดเจนก่อนว่า 98 คนจากชายและหญิงที่ร่ำรวย1ใน100คนของอเมริกา ล้วนเป็นคนซื่อสัตย์สุจริต และนั่นคือสาเหตุที่ทำให้พวกเขารวย นั่นคือสาเหตุที่ทำให้พวกเขาเป็นคนที่เชื่อถือด้านการเงิน นั่นคือสาเหตุที่ทำให้พวกเขาสามารถบริหารองค์กรใหญ่ๆ และมีคนมากมายร่วมงานด้วย ชายหนุ่มอีกคนพูดขึ้นว่า แต่บางครั้งผมได้ยินเรื่องของคนที่หาเงินได้เป็นล้านๆด้วยวิธีมิชอบ ใช่ ทุกคนเคยได้ยินเรื่องทำนองนี้ ผมเองก็เช่นกัน แต่ความจริงแล้วมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นนานๆครั้ง หนังสือพิมพ์จึงพากันลงข่าวหน้าหนึ่งอย่างครึกโครม จนกระทั่งคุณคิดว่าคนรวยคนอื่นๆ ก็ร่ำรวยด้วยวิธีคดโกงเช่นกัน สหายที่รักจงขับรถพาผมออกไปยังชานเมืองฟิลาเดลเฟีย และแนะนำให้ผมรู้จักกับเจ้าของบ้านแสนสวยที่รายล้อมไปด้วยสวนดอกไม้อันงดงาม บ้านอันสง่าเลิศหรูด้วยศิลปะอันวิจิตรอยู่รอบๆเมืองใหญ่แห่งนี้ และผมจะแนะนำให้คุณรู้จักผู้ที่มีน้ำใจงามที่สุดและเก่งกาจด้านธุรกิจที่สุดในเมืองของเรา พวกเขาซึ่งเป็นเจ้าของบ้านผู้ที่มีเกียรติ ซื่อสัตย์ และมีจิตใจบริสุทธิ์ นอกจากนี้พวกเขายังจริงใจ มัธยัสถ์ และมีความรอบคอบยิ่งกว่าใคร เนื่องจากพวกเขาเป็นเจ้าของบ้านเหล่านั้น ในการเทศนานั้นพวกเราสอนให้ทุกคนต่อต้านความโลภและเรียกสิ่งนั้นว่าเงินสกปรกกันอย่างติดปาก จนชาวคริสเตียนเข้าใจว่าการมีเงินเป็นเรื่องเลวร้ายไม่ว่าสำหรับใครหน้าไหนก็ตาม แท้จริงแล้วเงินคืออำนาจ และคุณควรมีความทะเยอทะยานในระดับที่เหมาะสม เพื่อให้ได้มันมาครอบครอง คุณควรมีเงิน เพราะถ้ามีเงิน คุณสามารถสร้างสรรค์ความดีได้มากกว่าถ้าคุณไม่มีเงิน เงินใช้พิมพ์ไบเบิล เงินใช้สร้างโบสถ์ เงินใช้ส่งนักสอนศาสนาไปยังที่ต่างๆ และจ่ายเงินเดือนให้นักเทศน์ ดังนั้นผมขอยืนยันว่าคุณควรมีเงิน ถ้าคุณสามารถสร้างฐานะอันมั่งคั่งได้ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต นั่นย่อมหมายถึงพระผู้เป็นเจ้าได้มอบหมายหน้าที่นี้ให้แก่คุณ ผู้ที่เคร่งศาสนามีความเชื่อที่ผิดมหันต์ที่คิดว่าคุณจะต้องยากจนข้นแค้น คุณจึงจะได้ชื่อว่าเป็นคนดีมีศีลธรรม งานเขียนของคอนเวลให้แง่คิดอันยอดเยี่ยมไว้หลายข้อ ข้อแรกพูดถึงการเป็นที่ไว้เนื้อเชื่อใจของผู้อื่น ในบรรดาคุณสมบัติที่จำเป็นต่อการสร้างฐานะอันมั่นคั่ง ความไว้เนื้อเชื่อใจที่ผู้อื่นมีต่อคุณ นับเป็นปัจจัยสำคัญอันดับต้นๆ ลองคิดดูสิ คุณจะทำธุรกิจร่วมกับคนที่คุณไม่เชื่อใจแม้แต่น้อยไหม ไม่มีทาง เพราะฉะนั้นการที่คุณจะร่ำรวยได้ คนจำนวนมหาศาลย่อมต้องเชื่อใจคุณ และเมื่อมีคนเชื่อใจคุณมากขนาดนั้น คุณก็ต้องเป็นคนที่น่าเชื่อถือไม่ใช่น้อยเลย คุณสมบัติใดอีกที่จำเป็นต่อการสร้างความร่ำรวย และที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้นคือ การรักษาความร่ำรวยเอาไว้ให้ได้ แน่นอนว่ากฎทุกข้อล้วนมีข้อยกเว้น แต่โดยรวมแล้วคุณต้องเป็นคนแบบไหน จึงจะประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน ลองนำคุณลักษณะต่างๆต่อไปนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ มองโลกในแง่บวก เชื่อถือได้ มีสมาธิ มุ่งมั่น อดทน ขยัน กระตือรือร้น เข้ากับคนง่าย มีความสามารถในการสื่อสาร ฉลาดพอประมาณ และมีความเชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่งเป็นอย่างน้อย อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจในข้อเขียนของคอนเวลคือ คนจำนวนมากถูกสอนให้เชื่อว่า คุณไม่สามารถเป็นคนรวยที่ดี หรือเป็นคนรวยที่มีศรัทธาในศาสนาได้ ผมเองก็เคยคิดอย่างนั้นเช่นกัน ผมก็เหมือนคนส่วนใหญ่ที่ถูกเพื่อนฝูง ครู สื่อ และองค์ประกอบอื่นๆในสังคมรุมกรอกหูว่า คนรวยล้วนแต่เลวและละโมบมากกันทุกคน แต่ก็อย่างที่บอกแหละ นี่เป็นความคิดที่เหลวไหลทั้งเพ เมื่อผมได้เรียนรู้จากประสบการณ์ในโลกแห่งความเป็นจริง ไม่ใช่ยึดติดอยู่กับความเชื่อเก่าแก่ที่อิงอยู่กับความกลัว ผมพบว่าคนรวยที่สุดที่ผมรู้จักเป็นคนมีจิตใจที่ดีที่สุดเช่นกัน ตอนผมย้ายไปซานดิเอโก เราย้ายไปอยู่บ้านซึ่งตั้งอยู่ในย่านหรูหราที่สุดของเมือง เราชอบความงามของตัวบ้าน และสภาพแวดล้อมในละแวกนั้น แต่ผมประหม่าเล็กน้อยเพราะผมไม่รู้จักใครเลย และรู้สึกว่าผมยังปรับตัวเข้ากับที่นั่นไม่ค่อยได้ ผมเลยกะว่าจะอยู่เงียบๆ และไม่เข้าไปสุงสิงกับคนรวยหัวสูงพวกนี้ แต่แล้วสวรรค์ก็ดลบันดาลให้ลูกๆของผม ซึ่งอายุ 5 ขวบและ 7 ขวบในเวลานั้น ได้รู้จักกับเด็กคนอื่นๆในละแวกบ้าน และไม่นานผมก็ขับรถพาลูกๆไปเล่นกับเพื่อนๆ ที่มีบ้านหลังใหญ่โตมโหฬาร ผมจำได้ว่าตอนที่เคาะประตูไม้แกะสลักหรูหรา มีความสูงอย่างน้อย 20 ฟุต แล้วแม่ของเด็กก็ออกมาเปิดประตู และพูดขึ้นด้วยเสียงที่เป็นมิตรที่สุดเท่าที่ผมเคยได้ยินว่า ฮาฟ ยินดีมากเลยที่ได้พบคุณ เข้ามาก่อนสิ ผมยังงงเล็กน้อยตอนเธอรินชามะนาวและยกชามผลไม้มาให้ผม จะมาไม้ไหนกันเนี่ย สมองขี้ระแวงของผมเฝ้าสงสัย แล้วสามีของเธอก็หยุดเล่นกับลูกๆที่สระว่ายน้ำ และเดินเข้ามาทักทายด้วยความเป็นมิตรยิ่งกว่า ฮาฟ เราดีใจมากที่คุณมาเป็นเพื่อนบ้านของเรา คุณต้องพาครอบครัวมาร่วมงานเลี้ยงบาร์บีคิวของเราคืนนี้นะ เราจะแนะนำให้คุณได้รู้จักทุกๆคน และเราไม่ขอรับคำปฏิเสธนะ ว่าแต่คุณเล่นกอล์ฟหรือเปล่า ผมจะออกไปรอบที่สโมสรพรุ่งนี้ไปด้วยกันไหม ตอนนี้ผมถึงกับช็อกไปเลย เกิดอะไรขึ้นกับพวกหัวสูงในจินตนาการของผม ผมร่ำลาพวกเขาและกลับมาบอกภรรยาที่บ้านว่าเราจะไปร่วมงานเลี้ยงบาร์บีคิวกัน โอ๊ย ตายแล้ว เธออุทาน ฉันจะสวมชุดอะไรไปดีล่ะ ใจเย็นๆที่รัก คุณยังไม่เข้าใจ ผมพูด คนพวกนี้เป็นมิตรจะตาย คุณเป็นตัวของตัวเองนั่นแหละ เราไปร่วมงานปาร์ตี้ในเย็นวันนั้น และได้พบกับผู้คนที่อบอุ่น ใจดี ใจกว้าง และน่ารักที่สุดเท่าที่เราเคยพบเจอมาในชีวิต เมื่อถึงจุดหนึ่ง ประเด็นสนทนาก็เปลี่ยนมาเป็นเรื่ององค์กรการกุศลที่ดูแลโดยแขกคนหนึ่งในงาน และแล้วสมุดเช็คเล่มแล้วเล่มเล่าก็ถูกบรรดาแขกทยอยหยิบออกมา ผมแทบไม่อยากเชื่อ ผมเห็นคนต่อคิวมอบเงินให้ผู้หญิงคนนี้ ทว่าเช็คแต่ละใบก็มาพร้อมเงื่อนไข พวกเขาตกลงกันว่าจะบริจาคแบบยื่นหมูยื่นแมว นั่นคือผู้หญิงคนนั้นต้องสนับสนุนองค์กรการกุศลของผู้ให้เงินบริจาคเช่นกัน ใช่แล้วครับ ทุกๆคนในงานต่างเป็นผู้ก่อตั้งหรือไม่ก็เป็นผู้บริจาครายใหญ่ในองค์กรการกุศลอย่างน้อยหนึ่งแห่ง เพื่อนที่เชิญมาร่วมงานก็ให้ความช่วยเหลือมูลนิธิการกุศลหลายแห่ง แต่ละปีพวกเขาตั้งเป้าว่าจะเป็นผู้บริจาคเงินรายใหญ่ที่สุดของเมืองให้กับมูลนิธิเด็ก นอกจากพวกเขาจะบริจาคเงินส่วนตัวปีละหลายหมื่นดอลลาร์แล้ว ในแต่ละปีพวกเขายังจัดงานการกาล่าดินเนอร์เพื่อหาเงินบริจาคสมทบทุนอีกหลายแสนดอลลาร์ด้วย นอกจากนี้เรายังได้รู้จักกับหมอคนหนึ่ง ซึ่งสนิทสนมกับครอบครัวนี้ค่อนข้างมาก เขาเป็นหนึ่งในหมอรักษาโรคหลอดเลือดโป่งพองที่ดีที่สุดในโลก และทำเงินได้มหาศาล โดยเฉลี่ยแล้วเขาจะได้รายได้จากการผ่าตัดแต่ละครั้งอยู่ที่ 5,000 ถึง 10,000 ดอลลาร์ และเขาทำการผ่าตัดวันละ 4-5 ครั้งโดยเฉลี่ย ผมพูดถึงเขาขึ้นมาเพราะในทุกๆวันอังคารจะเป็นวันผ่าตัดฟรี ซึ่งเขาจะผ่าตัดให้คนไข้ในเมืองที่ไม่มีเงินจ่ายค่ารักษา ในวันอังคาร เขาจะทำงานตั้งแต่ 6 โมงยัน 4 ทุ่ม และผ่าตัดคนไข้เป็น 10 ราย โดยไม่คิดค่ารักษาแต่อย่างใด ยิ่งไปกว่านั้น เขายังตั้งองค์กรของตัวเองขึ้นมา โดยมีจุดประสงค์เพื่อชักชวนแพทย์รายอื่น ให้เปิดวันรักษาฟรีให้กับผู้คนในชุมชนของตนด้วย ไม่ต้องบอกก็คงรู้ว่าความเชื่อเก่าๆในหัวผมที่ว่าคนรวยเป็นพวกหัวสูงจอมละโมบเลือนหายไปจนหมดเมื่อผมได้รู้ความจริง ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าความจริงเป็นสิ่งตรงข้ามกับที่ผมคิดมาโดยตลอดจากประสบการณ์ของผม คนรวยที่สุดที่ผมรู้จักเป็นคนดีที่สุดที่ผมรู้จักเช่นกัน แถมยังใจกว้างที่สุดด้วย ผมไม่ได้บอกว่าคนจนนิสัยไม่ดีหรือใจแคบ แต่ผมกล้าพูดได้อย่างเต็มปากว่าความเชื่อที่ว่าคนรวยทุกคนเป็นคนเลวนั้นไร้สาระสิ้นดี ความจริงก็คือการเกลียดชังคนรวยเป็นหนึ่งในหนทางที่นำไปสู่ความยากจนที่แน่นอนที่สุด มนุษย์เราทุกคนต่างมีนิสัยติดตัว และการจะเลิกนิสัยหรือความเคยชินใดๆก็ตาม เราต้องอาศัยการฝึกฝน แทนที่จะเกลียดขี้หน้าคนรวย ผมอยากให้คุณฝึกชื่นชมคนรวย สรรเสริญคนรวย และรักคนรวย วิธีนี้จะเป็นการปลูกฝังความเชื่อลงในจิตใต้สำนึกของคุณว่า เมื่อคุณร่ำรวย คนอื่นจะชื่นชม สรรเสริญ และรักคุณ ไม่ใช่รังเกียจคุณอย่างที่คุณอาจรู้สึกต่อคนรวยอยู่ในเวลานี้ หนึ่งในนักปรัชญาที่เป็นแนวทางในการใช้ชีวิตของผม มาจากสุภาษิตฮูน่าโบราณ ซึ่งเป็นคำสอนดั้งเดิมของผู้เฒ่าชาวฮาวาย นั่นคือจงสรรเสริญในสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าคุณเห็นใครมีบ้านสวย ก็จงสรรเสริญคนคนนั้น และสรรเสริญบ้านหลังนั้นด้วย ถ้าคุณเห็นใครมีรถสวย จงสรรเสริญคนคนนั้น และก็สรรเสริญรถของเขาด้วย ถ้าคุณเห็นใครมีครอบครัวที่อบอุ่น ก็จงสรรเสริญคนคนนั้น และสรรเสริญครอบครัวของเขาด้วย ถ้าคุณเห็นใครมีรูปร่างที่งดงาม ก็จงสรรเสริญคนคนนั้น และสรรเสริญร่างกายของเขาด้วย หลักการแห่งความมั่งคั่ง จงสรรเสริญในสิ่งที่คุณต้องการ ปรัชญาฮูน่า ประเด็นคือถ้าคุณเกลียดสิ่งที่คนอื่นมี ไม่ว่าจะในรูปแบบใดๆก็ตาม คุณจะไม่มีวันได้สิ่งนั้น นอกประเด็นคือ ถ้าคุณเห็นใครขับรถจากัวสีดำเปิดประทุนคันงาม อย่าขว้างกระป๋องเบียร์ใส่รถคันนั้น ประกาศเจตจำนงนะคะ วางมือทาบหัวใจแล้วพูดว่า ฉันชื่นชมคนรวย ฉันสรรเสริญคนรวย ฉันรักคนรวย และฉันจะเป็นหนึ่งในคนรวยพวกนั้นด้วย จากนั้นเอานิ้วชี้แตะศีรษะของคุณแล้วพูดว่า ฉันมีสมองเงินล้าน ข้อปฏิบัติของสมองเงินล้านนะคะ ข้อ 1 ฝึกฝนตามปรัชญาฮูน่า สรรเสริญในสิ่งที่คุณต้องการ ขับรถตระเวนไปรอบๆเมือง ซื้อนิตยสารมาอ่านดูภาพบ้านสวยๆ รถคันงาม และอ่านเรื่องราวของธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ เมื่อคุณเห็นสิ่งที่ชอบ จงสรรเสริญสิ่งนั้นและเจ้าของ หรือคนที่เกี่ยวข้องด้วย ข้อ 2 เขียนและส่งจดหมายหรืออีเมลสั้นๆ ไปให้คนที่คุณรู้จัก ไม่จำเป็นต้องรู้จักเป็นการส่วนตัว ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างสูงในด้านใดก็ตาม บอกเขาว่าคุณชื่นชมและยกย่องความสำเร็จของเขามากแค่ไหน แล้วพบกันในคลิปถัดไปของแฟ้มข้อมูลแห่งความมั่งคั่งที่ 7 นะคะ สวัสดีค่ะ